มีกาฟิลเหรอที่เนยอยากได้
กาฟิล
มันคือตุ๊กตาเฉยๆนี่นะ
ตุ๊กตากาฟิล
มันไม่มีอะไรเลยเหรอ
ก็ตุ๊กตากาฟิลไง
โอ้ย ออมสอกออมสินก็ไม่เอาเนาะ
ไม่เอา
เนยอยากได้เหรอคะ
อยากได้พี่เหมียว
นี่เหรอ เนยอยากได้ตัวนี้เหรอ ไอแมวส้มนี่นะ กาฟิลเหรอ
เอาหน่อยชอบพี่เหมียวอ่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณยังไงขอบคุณยังไง
ขอบคุณก่อนขอบคุณค่ะก่อน
เออ
โอ้ ยมีหางด้วย
สวยไหม สวยไหม
ดูมันชื่อกาฟิลลูก หอมดิ หอมกาฟิลดิ หอมดิ หอมกาฟิลดิ
เหมือนพี่เหมียวไหม
นี่ว้าชอบอะเนี่ยชอบอะเนี่ย
เหมือนพี่เหมียวไหม
เหมือน
พี่เหมียวที่อยู่ในโทรศัพท์อ่ะเหมือนนะ
เหมือน
พี่เหมียวมันก็นั่งอย่างนี้ไงพี่เหมียว มีลาย